เช็ดตรงดำๆมาลูก ตรงไหนดำๆนั่นแหละ
ไหนอ่ะ
ถูถูออกให้หมดเลย ถูตรงไม้ข้างล่างด้วยนะ
เห็นไหมข้างล่าง
ข้างล่างอะไม้ข้างล่างสีน้ำตาลอะเออ อ้าวเช็ด เนี่ยเอาดำๆเอาออกให้หมด
ดำดำอ่ะ
ตรงนี้มันเลอะดำๆอ่ะลูก
นี่มันน้อยดำดำอ่ะ
ใช่
ดำนี่ไง
เออ ถูออกให้หมดลูก
ไหนมาอีกอ่ะ
หนูก็ดูดิตรงไหนเลอะก็ถูเลย
นี่ ไหนอ่ะ
นั่นแหละ นี่ถูตรงนี้ด้วยเนี่ย
นี่
นี่เนี่ย เนี่ย
ไหนอยู่
เนี่ยถูเนี่ยถูมาเลยเนี่ยยาวๆ ถูนี่
ทำไมใช่ไหมอ่ะ
ใช่ อ่ะพี่คุณทำสิ เก่งมากเลย